คุณทวดของฉันคือคริสโตเฟอร์เสงี่ยมเป็นสุดยอดนักขุดทองของแทนซาเนีย คุณทวดได้ถ่ายทอดอาชีพนักขุดทองให้กับคุณปู่ แต่คุณปู่นั้นไม่อยากเป็นนักขุดทอง เพราะต้องย้ายไปขายไส้กรอกวุ้นเส้นที่ลาสเวกัส คุณปู่จึงส่งต่ออาชีพการขุดทองให้กับพ่อของฉัน และพ่อของฉันก็ปล่อยให้เหมืองทองแห่งนี้รกร้างอย่างที่เห็น นี่คือเครื่องขุดทองตั้งแต่สมัยรุ่นของคุณทวด และนี่คือเครื่องกรองทอง ส่วนนี่ก็มีสายสูบทองและนั่นก็ไส้ทองที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เห็นว่าในยุคหนึ่งมันเคยเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก คุณพ่อส่งต่อแผนที่อันล้ำค่าให้ฉันบอกให้ฉันไปตามหาทองที่คุณทวดเขียนไว้ในแผนที่มันอยู่ที่บันแดนค่ะ ต่อค่ะ ฉันมาคลุกตัวอยู่ที่บันดันมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้ว ซึ่งบันดันเป็นเมืองเล็กๆ ของชัยภูมิและมีทองมากมาย และฉันเจอทองจำนวนมาก ซึ่งมันเป็นทองดี ทองดีโปเมโล ส้มโอทองดีสายพันธุ์ชั้นเลิศ บันดันอยู่สูงกว่าระดับน้ำประปา น้ำทะเล 240 เมตร การปลูกส้มโอลงในพื้นที่ของบันดันนั้นทำให้ส้มโอมีรสชาติที่แตกต่างจนได้รับเครื่องหมายสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือเครื่องหมาย GI แต่ละส่วนของโปเมโลที่นี่พวกเขาแทบจะไม่พอขาย สินค้าถูกส่งออกไปยังต่างประเทศเป็นจำนวนมาก สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับเกษตรกร และช่วงที่พีคที่สุดของส้มโอทองดีบันเดนคือช่วงปลายสิงหาคมที่รสชาติจะ blossom ในปากเลยล่ะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการ open fruit หรือการปอกหมากไม้มาทำให้เรากินสดๆเลยค่ะ ว้าวโซทะมักทะแมง
นี่คือส้มโอทองดีจากอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ ที่มีผิวเรียบสีเขียวอมเหลืองต่อมน้ำมันละเอียด เมื่อแก่จัดเปลือกผิวจะค่อนข้างบาง เปลือกด้านในสีขาวและชมพู เนื้อฉ่ำไม่แฉะ รสชาติหวานอมเปรี้ยว ไม่มีรสขมหรือรสซ่า เนื้อกุ้งสีขาวอมชมพู เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพื้นที่ที่ปลูกที่มีภูมิศาสตร์ดี อากาศโปร่ง อุณหภูมิต่ำกว่าพื้นที่โดยรอบ อากาศเย็นสบายทำให้ผลผลิตที่ออกมานั้นอร่อยแตกต่าง จนได้รับเครื่องหมาย GI ค่ะ
ฉันอยากให้พวกคุณทุกคนได้ลองกิน ได้ลิ้มลองความอร่อยแบบฉันในวันนี้ นี่คือความอร่อยที่ส่งตรงจากจังหวัดชัยภูมิ ของอร่อยของดีโปเมโลทองดีบ้านแท่นชัยภูมิ และนี่คือ Kethy and George นักขุดทองดี ประจำวันนี้ค่ะ